มันประหยัดน้ำมันแล้วก็ ใช้งานดี ครับผมนายบุญส่งยันกระจางครับเจ้าของรถครับ แต่การใช้งานแล้วก็ดีอยู่อัดดีครับผลตอบรับก็ดีอยู่ นี่ละปี2ครับ มาสร้างรายได้นำแล้วก็มาให้งัวนำเก็บไว้ถ้าขายพร้อม อัดใส่ช้างไว้ ก็มีแต่นี่แหละก็สวยฮักแน่ได้เปลี่ยนก็สวยเทียหนึ่ง คูโบต้ามหาสารคามเราคือครอบครัวเดียวกัน